ทุกวันผักและผลไม้จากทั่วประเทศเดินทางมาที่นี่ สี่มุมเมืองไม่เคยหลับไหล สายพานอาหารและชีวิตไม่มีวันหยุด
วันหนึ่งใช่ไหมก็ก็หลายเที่ยวเหมือนกันแหละ
ค่ะ หลายเที่ยว
ครับ
กี่โลคะเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย
คันหนึ่ง คนหนุ่มเขาก็เอาเยอะแหละคนแก่ก็เอาน้อยลง คนหนุ่มเอาเยอะเป็นตันนะตันกว่า ตันสามตันสี่ได้แต่เขาวัยรุ่นนะแต่ลุงไม่ได้หรอกอายุเยอะ
สิบปีเต็มที่ชายคนนี้ผันตัวจากงานขายแรงที่ไต้หวันมายึดอาชีพรับจ้างเข็นผักแลกกับเงินรายวันในตลาดใหญ่ที่มีอายุย่างเข้าวัยกลางคน รถเข็นคู่ใจและเสื้อกั๊กแดงเบอร์ห้าสองห้าให้เขามากกว่าอาชีพเลี้ยงตัว
ได้ลูกเรียนจบ รับราชการสองคนแล้วก็ได้รถได้ที่ดินได้บ้าน ครับ
โอ้ยเป็นไปได้เหรอ
ได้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 หลายอย่างอยู่ ถ้าลูกจะกินจะเก็บเนาะได้เราต้องพ่วงไปเดี๋ย
ค่ะ
จากเจ้าหนึ่งเป็นสามเจ้าสี่เจ้าพ่วงไปแต่อย่าผิดก็แล้วกัน ถ้าผิดแล้วงานเข้างานเข้าเรา
ทุกนาทีในตลาดสี่มุมเมืองเป็นเงินเป็นทอง
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมง กับการซื้อของเนี่ย ลูกสาวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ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 แล้วก็มาส่ง เราก็มีหน้าที่จ่ายเงิน จ่ายเงิน พอสองโมงครบสองโมงก็ ห้าหมดห้าหมื่นก็เสร็จ
ก็เป็นแบบนี้ทุกวันมายี่สิบปี
ทุกวัน ยี่สิบปีเป็นอย่างนี้ทุกวัน
บนรถรับซื้อแต่ละคัน คือผลผลิตที่ถูกส่งต่อเป็นทอดๆ จากเกษตรกร กระจายสู่มือยี่ปัว ซาปัว จนถึงในจานคนกิน
พวกแม่ค้าข้าวแกงพวกภัตตาคาร ห้างร้านอะไรภัตตาคารก็มีมาซื้อเราพวกร้านอาหารใหญ่ ก็มาซื้อเราไปทำอีกทีโรงแรมก็ยังมีขายมั่งแล้วก็มีพวกข้าวแกง มามาซื้อเราก็เจ้าละห้าร้อยเจ้าละสองพันสามพันอย่างเงี้ย แล้วก็ทีก็ส่งมั่งมาพวก ก็เอาไปขายตามหมู่บ้าน เจ้าละสิบโลยี่สิบโลเงี้ยก็แบ่งไปขายเราแบ่งไปตัดตัดตอนเราไปอีกทีนึง ไปขายก็มีกำไรอีกทีนึงเงี้ย
ยังมีรถอีกจำนวนมากรับบทบาทนี้ในกลางน้ำของผลผลิตผักและผลไม้ที่มีหมุนเวียนวันละกว่า แปดพัน ตัน ไม่ไกลกันนักคือตลาดมะม่วงใหญ่ที่สุดในประเทศ
วันหนึ่งก็ประมาณ สิบกว่าคันนะเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
สิบกว่าคันคันหนึ่งก็ประมาณสามตัน
สามพัน
สามตันกว่าอย่างเงี้ย สิบกว่าคัน
แล้วมันกี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
ทำมะม่วงมาก็ประมาณ สักยี่สิบปีน่าจะได้
ผู้ค้ารุ่นใหญ่ที่ทำการค้าเติบโตมาพร้อมๆกับตลาดเล่าถึงความหลังช่วงรุ่งเรืองแต่เมื่อโควิด สิบเก้า มาเยือน หลายอย่างก็เปลี่ยนไป
ช่วงแรกๆก็เริ่ม ก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนบ้าง
ค่ะ
แต่มาช่วงสองช่วงสามนี่จะจะหนักหน่อย
ค่ะ
ช่วงนี้คือจะทำให้ความกังวลใจมีกับ คนสวน
ค่ะ
คนสวนคือจะโทรมาถามกันเลยว่า เอียตลาดจะปิดไหมเราจะเอา มะม่วงเราเนี่ยเราจะเอาไปขายที่ไหน
ข่าวการระบาดของตลาดเล็กๆในจังหวัดปทุมธานีช่วงต้นปี ทำให้ผู้ค้ากังวล
ถ้าสมมติตลาดปิดจริงๆตอนตอนที่ หนักๆมันก็ต้องมันก็ต้องยอมอ่ะเราก็ต้องปรึกษากับลูกค้าด้วยว่า ว่าเขาจะหยุดได้ไหมหยุดส่งได้ไหมเพราะว่าถ้าเราปิดตลาดนี้ปิดจริง ข้างนอกก็ต้องผลกระทบเยอะ ถูกไหม ข้างนอกข้างนอกที่ว่าใช้วัตถุดิบน่ะ กระทบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย